วันนี้เป็นวันที่คิดมาก่อนแล้วว่าจะเล่น mage แน่นอน กดไปที่ตำแหน่ง mage ปกตินี่ทำคลิปไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้เล่นตำแหน่งอะไร วันนี้จะเล่น mage ให้ได้ เฮ้ย โอเค โอเค ขอแบนก่อน เอาแก๊กไปละกังนะเพื่อน โอเค ขอป่าผมกดก่อน โอ้โห เก่งซะด้วย โอ้เช็คก่อน โอเค ไปแทง โอ้ ไล่เพื่อนด้วย โอ้โห น่าจะไล่คนที่สอง <laughs> โอเค เพื่อน ผมขอได้ไหมไซตามะ โอเค โอ้ยรีบซะด้วย กลัวโดนแย่งไง โอ้โห สู้กันนะฮะ โอเค ผมได้เลือกเป็น Raz นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น skin ไซตามะนะครับผมก็กราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแหละทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม ROV แล้วก็ผม F d o f คนเดียวคนเดิมนั่นเองนะครับผม วันนี้นะผมคิดมาแต่บ้านเลยว่าจะเล่น mage ผมจะเล่นแรชเพราะว่าผมไง skin ตูดแน่นมาล่ะโอ้โห นะฮะ ก็ ทีมของเรานะครับผมฝั่งของ mage ก็จะเป็นแรช นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ป่าก็จะเป็นแพนด้านะครับแล้วก็ support เป็นบอลดัมเอ้ย support เป็น ไอตัวหินนะมันชื่ออะไร <laughs> ช่างมันเถอะนะฮะน่าจะเป็นแล้วลัมเบอร์นะฮะแล้วก็ในส่วนของ fighter เป็นบาลดัมนั่นเองนะเขาน่าจะไม่ได้เลือกนะ <laughs> นะครับผมฝั่งตรงข้ามก็ตามนั้นนะช่างแม่ง <laughs> ผมได้ skin มาฟรีไงก็ขอเฮอหน่อยแล้วก็โอ้ซานิดซาโอ้เปต้าทำอะไรชาร์จเหรอฮะชาร์จปอแปะชาร์จเรียบร้อยไปดิ ขอหน่อยใส่ตะมวยมา โอ้ skin โคตรเท่เลย มาดิครับ จริงๆหลายๆคนก็น่าจะมี skin นี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะเขาแจกกันอยู่ตอนนี้นะทำกิจกรรมแต่ว่า ผมนี่เพิ่งได้นะครับก็ขอแบบขอมาเล่นสักหน่อยเป็นตาที่แบบว่าขอหน่อยปกตินี่ก็เลือกตำแหน่งที่ เห <laughs> ลือๆนะฮะโอเค โอ้โอโอ้โอขอคีปแล้วกันนะครับเดี๋ยวลงไปแกงล่างดีกว่า ไปพวกนะฮะขอป่าเข้ามาหน่อยป่ามาช่วยหน่อยป่า ตอนนี้ไซตะมวยของเราเดินหัวเหม่งมาแล้ว มีไหมจ๊ะโอ้โอโอ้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 เดินหลุด <laughs> เดินหลุดพุ่มกูโอ้ยโอ้ย เฮ้ย มาบุกบ้านเราได้ยังไงเอ้ยมาหลอดไปไหนอ่ะเอาเขาเดินไปไหนของเขาน่ะ <laughs> เฮ้ยไปไหนเอ้า มาหลอดฮัลโหลตื่นยัง <laughs> ตื่นมาเล่นก่อนนี่น่าจะดึกเลย <laughs> โอเคมาครับขอเอ้ยโอ้โหโง่จริงกูโอเคก็ยังได้ first blood ไปเด้อโอ้ยโอ้โหถึงกับ flicker หมัดหนีหมัดพี่เลยล่ะจ้าโอเคตอนนี้เบต้าวิ่งไปแล้วโหโจ๊กเกอร์วิ่งไปก่อนเพื่อนเลยตรงนี้ผมโอ้ยยังไงขอต่อยทีนึงพอมันยืนชาร์จอย่างเงี้ยก็ต่อยธรรมดาพอไปแล้วกันนะ นี่ล่ะ นี่ล่ะกดซิปซิปเหรอซิปไม่รูดก็งี้แหละโอ้โห ซูก้าบอกว่าอะไรอะ เอามันแรดโอ้โหเพื่อนในป่าไหนก็ต้องมาช่วยกันดิ โอเคผมขอเคลียร์คลิปก่อนนะเพราะว่าเปต้าของเขา โดนผมจบชีวิตไปแล้วนะฮะ นี่ผมอยู่ rank Commander นะครับใครที่ยังไม่รู้นะครับก็ผมอยู่ rank Commander 4หรือ5นี่จำไม่ได้ช่างมันเถอะ <laughs> โอเคนะตอนนี้ เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะเอา skill ไม่โดนกูเอ้า มันทะลุด้วยเหรอผมนึกว่ามันไม่ทะลุผมกะไม่ทะลุนะเมื่อกี้กะแบบเอาเป็นเอาตายเลยอะนะครับ โอเคผมลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับผมเล่นแรดไม่เป็นนะครับแค่รู้ว่า skill มันมีอะไรบ้าง แต่ว่าเล่นไม่เป็นนะครับสเต็ปไม่มีนะถ้าขัดใจใครก็ต้องขออภัยด้วยนะใครที่เป็น main แรดนะฮะผมเล่นโง่มากนะฮะเดินหัวล้านอย่างเดียวโอเคเหมือนว่าข้างบนจะมีเหลืองกันนะผมว่า เฮ้ยแต่ว่าข้างบนมันถึกๆอ่ะผมขี้เกียจขึ้นไปช่วยว่ะ นะเลี้ยวเลยดีกว่า เหมือนว่าข้างล่างจะมี ประเด็นนะมีประเด็นนะโอ้โหเพต้าทามารุยโอ้โหนี่ skill 2 ulti งัดหน้าพอดี ไซตามะไงเจอไซตามวยเข้าไป หัวทิ่มไปโอ้โหเกือบตายเนี่ย เอาจริงนะผมลืมเปลี่ยน rune มาด้วย <laughs> ตายเนี่ยผมไม่ได้เปลี่ยน rune มาผมพูดเบาๆได้ผมโง่มากเลยผมไม่ได้เปลี่ยน rune มานะ <laughs> ปกติผมจะเล่น rune แรงๆนะนี่มัน rune ไม่ค่อยแรงเลยอะ ใครรู้ว่าแรดต้องใส่ rune อะไรนะลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันบ้างนะฮะผมไม่รู้จริงนะแต่ผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นมันหรอกมันเล่นยากนะฮะต้องให้เทพๆเขาเล่นกันผมโคตรโง่เลย โอเค ข้างล่างเหมือนจะมีประเด็นอีกแล้วนะครับโอ้โหลัมเบอร์ skill ulti ไปแล้วแรดมาแล้วจ้าหัวล้านมาแล้วเฮ้ยไปไหนอ่ะขอหน่อยละกัน โอ้โหเฮ้ยหิวไม่ได้กินข้าวมา30 ปีโอ้โห ไปซะเละน่าจะฆ่าไม่ได้หรือเปล่าถ้าต่อยเพราะเขาน่าจะถึกนะขอกลับบ้านก่อนละกัน โอเค โอ้โหพานี่เป็นไงวันพันแมนนะครับทั้งตัวตอนฆ่าก็เป็นวันพันแมนนะแต่ตอนวิ่งเป็นห่วงยาง <laughs> ตอนนี้เห็นว่าลูกวิ่งเป็นห่วงยางนะ โอเคบอกว่าตอนนี้ป้อมกลาง ของผมจะแตกไปแล้วนะครับแล้วก็ลัมเบอร์สวนยกขึ้นไปมาเลยครับโอ้ยซานิดอยู่ข้างหลังผมขอก่อนแล้วลัมเบอร์งัดกลับมาหมด ulti ใส่โอ้ย ไม่โดน ไม่นะโอ้ยมั่วจัดโอเค แต่ว่าเขาน่าจะไม่รอดอ่ะบอกเลยนี่ซิปไม่รูดเหรอซิปไม่รูดเหรองัดกลับมาลัมเบอร์เอ้ยลัมเบอร์ ulti ผมขอต่อยไปหนึ่งที ulti ได้ซิปตัวเดียวนะครับแต่ว่ายังไงครับโหซิปถึกมากซิปถึกมากซิปถึกมาก โอ้โห ผมต่อยโคตรเบาจริงๆต่อยเบาจัดนี่ขนาดเกมนำนะ ขนาดเกมนำผมยังต่อยอย่างเบานะฮะ <laughs> น่าจะเป็นที่ rune หรือเปล่าผมไม่ได้ใส่อุ้ย เปต้าอย่างนี้แรดมันก็ต้องมาแล้วเป้าโหอัดอย่างนี้เบาด้ำ โอ้ถึงก็เจ็บคอเลยทีเดียวเชียโอ้โห แรงจัดเลยนะครับ จริงๆผมมี skin หัวมันด้วยนะใส่เป็น afro ก็ได้นะผมไม่ชอบมันทุเรศมากเลยนะปกติไซตามะหน้าตาเป็นแรดก็ทุเรศอยู่แล้วนะ <laughs> น่าเอาให้ไปใส่ skin มั่วๆอีกไม่ไหวเหมือนกันนะ โอเคตอนนี้กลับบ้านมาเติมเลือดแล้วนะครับกำลังจะวิ่งกลับไปเติมไฟเพื่อนใหม่ ดูสกอร์สิครับ13-1ครับทีมฝั่งตรงข้ามฆ่าได้แค่1นะฮะถือว่าน่าสงสารนี่ rank Commander จริงไหมเนี่ยโอ้โห rank ที่ผมว่าโหดๆนะก็คือ Con ขึ้นไปกับ rank Gold นี่แหละที่ smurf เล่นเยอะ <laughs> เขาชอบมาปั๊ม rank กันนะครับพวก rank Gold ไอ้แบบพวกเก่งๆชอบมาลงเล่น rank Gold นะผมเห็นบ่อยมากเลยนะผมเจอกับตัวนะครับ ตอนอยู่ rank Gold กว่าจะไต่ขึ้นมาได้ก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันโอเคนี่ไงชกหน้าไปทีไง ชกหน้าเอ้ยมาหลอดมาหลอดมาอุ้ยเอ้ยเริ่มแรงนะ ผมต่อยมาหลอดเข้าแรงนะ เปต้าอุ้ยโหเปต้าผมต่อยทีเชิงแตกมาดิครับ ulti ขนาดนี้ยังไงครับเรียบร้อยโอ้โหบอลดัม double kill ไปแล้ว โอ้โหสุดยอดโมบอลดัม triple kill อะยังไงครับโอ้ เฮ้ยอย่าบอกเอ้ย quad kill what the fuck มึงมาออกมาตัวที่ให้ บอลดัมกูได้ meta kill ไปนะโอ้โห mega kill ดิไม่ใช่ meta kill นะฮะ ถือว่าตานี้บอลดัมของเรานี่มาแรงมาโหดเหมือนกันนะโอเค อ๋อฮะอ๋อฮะ มาหลอดเขาเล่นมึนๆมากเขาต้องรับยาจิตเวชสักหน่อยแล้วเอาไปหมัดหนึ่ง เอาไปหมัดหนึ่งแล้วกันนะครับมาหลอดนี่ไปอยู่กับไอเรนดอร์ตาไอเกมคลิปที่แล้วเลยนะ <laughs> ใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วลองกลับไปย้อนดูได้นะครับที่ผมเจอเอเลนดอร์ควรรับยาจิตเวชนะครับแม่งไม่ไหวจริงๆปวดหัวเลยเจออย่างนั้นนะ ฮะทีมนี้โอเคหน่อยนะครับมีแค่แพนด้าที่งงๆนะแพนด้าที่ขอป่าต้นเกมเนี่ยงงๆนะ นอกนั้นถือว่าเล่นใช้ได้อยู่นะครับเล่นโอเคเลย นะครับโดยเฉพาะแรดที่เล่นเนี่ยโคตรเก่งอ่ะขนาดเล่นไม่เป็นยังเก่งอ่ะ <laughs> ล้อเล่นไอโดมันไส้อีกเฮ้ยทำอะไรกันนะหนุ่มทำอะไรกันวัยรุ่นโอ้โหซิปดูดเพื่อนไม่ได้ครับโอ้โหน่าจะไม่รอดแล้วครับโอ้โหโดนไฮยาตูดของเราฆ่าไปนะฮะ โอเคไซตามวยของเรา น่าจะเอาป้อมได้สบายๆเพต้าไปไหนจ๊ะเพต้ามันยังเล่นได้เหรอปัจจุบันนี้ผมไม่เคยเห็นคนเล่นเพต้ามันนานมากๆแล้วนะครับหรือว่าผมไม่ค่อยได้เล่นด้วย <laughs> โอเคซิปปังซิปปังยังไงครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้มาดิก็มาดิก็มาดิ ก็มา แม่งเอ้ย ulti เข้าไปอีกแล้ว ผมว่าผมจะต่อยเพต้าทีงใส่ละ ulti เอ้ากด ulti ไม่ติดเอ้า อ้าว อ้าวอ้าว <laughs> แต่ ทำไมกัน เมื่อกี้ใครรู้บ้างครับว่าทำไมผมถึงกด ulti ไม่ติดมันเป็นที่หลอดขาวเหรอพลังงานมันหมดใช่ไหม อ๋อเหรอ วันนี้กูไม่รู้เลยนะเนี่ยว่า ผมรู้อยู่แต่ผมไม่ได้เล่นมันบ่อยไงนะครับก็เลยไม่ได้เอะใจว่าพลังงานจะหมดกูตาย แต่ช่างมันเถอะตอนนี้เหมือนทีมเราจะกดยับกดยับนะครับทีมฝั่งตรงข้ามฆ่าไป3คนเองนะผมน่าสงสารมาก โอ้โหจบป้อมเลยไหมเพื่อน ถ้าจะโหดกันขนาดนี้เอ้า เหลือไอ้นี่อีกตัวหนึ่งผมขอใส่หน้ามันใส่หน้าเมื่อกี้จะปิดฉากไป ใส่ตะมวยครับผม ตบมือครับผมรออะไรล่ะตบมือไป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 โอ้โห victory สวยงามจับใจเลย โอ้ Commander 5นะครับโอ้จะขึ้น Commander 4แล้วนะ Legendary ไปโอ้ยังโหดดูดูดูใส่ตะมวยโอ้โห โอ้โห นี่ไง ใส่ตะมวยอ่ะ โคตรเท่นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับอย่างที่บอกไปนะช่องนี้ไม่เน้นเก่งแต่เน้นฮานะครับผมก็ แชร์ไปให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ F DROF ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ไซตามวยก็ต้องขอลาเอ้ยทำไมลากระดกลิ้นโอ้โหนี่ผมกดไลค์หมดเลยแล้วกันนะเก่งทุกคนโอเคก็ประมาณนี้นะครับถือว่าทีมของเราได้ดีมากๆทีมตรงข้ามนี่งอมแดกเลยนะ <laughs> โอ้โหก็จะพยายามเล่นให้ดีกว่านี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายแล้วนะจุ๊บจุ๊บ